ร้าน EZ Noob Shop บริการขายไอเทมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่รี stat กระเป๋าเก็บผลและผลปีศาจต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมีบริการฟาร์มเวลและลงดันอีกด้วย หากบอกทางร้านนะครับว่ามาจากช่อง TRAZX เนี่ยจะได้ส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผมก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมาเล่นเกมนี้วะ คือเอาง่ายๆก็คือแกนพีชไม่มีอะไรทำนะครับ มีแต่หาผลหาของอะไรเงี้ย ผมก็มีเกือบหมดแล้วอ่ะ เออ เบื่อนะครับ มาเล่นเกมนี้บ้าง ก็ช่วงนี้ติดมากๆเลยครับผม ใครที่ส่องออนไลน์ใน Discord เนี่ยก็น่าจะเห็นนะครับว่า on เยอะมาก on นาน on ทั้งวันทุกวันเลย โอเคก็ในคลิปนี้นะครับ ในเกมนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะ เล่นเอาสนุกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์ patch สองจุดสี่ เนาะ เป็นอีเวนต์เส้นทางสายลมนะครับ ก็คือ Windtrace นั่นแหละ เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับซ่อนแอบ เออ เห็นว่ามันน่าหนุกดี ผมก็เล่นแล้ว คือเล่นไปแล้วมันก็จะได้แบบของรางวัลตามนี้ด้วยนะครับ ของรางวัลก็ค่อนข้างเยอะนะ เออ เรื่องรายละเอียดนี้ผมขอไม่บอกแล้วกัน ช่องอื่นน่าจะทำกันเยอะแยะแล้วนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่นหนุกๆเฉยๆ ซ่อนแอบอะนะ เออ มันลุ้นดี เอาง่ายๆไป ก็ใครจะเล่นก็มา มา มาตรง map นี้นะ มอนสเตดนะครับ ไปแล้วก็มาด้านหลังนี้ ผมคิดว่าในอนาคตผมน่าจะทำคลิป Genshin มาอีกเยอะแหละ เพราะว่าเกมนี้ผมก็อาจจะเล่นนานนิดนึง ค่อนข้างชอบ อาจจะมีสุ่มกาชา เกมนี้เนี่ยเอกลักษณ์เลยกาชาเลยครับ ความเกลือนี้ไม่ต่างอะไรกับแกนพีชเลย เกลือกว่าอีกด้วยซ้ำ <laughs> ก็เริ่มมาก็กดเล่นเกมครับผม คือมันจะมีจำกัดต่อวันนะว่าเราสามารถเก็บได้กี่ coin เนาะ ก็ตอนนี้ผมเต็มแล้ว มาเล่นเอาหนุกแล้วกันนะครับอีเวนต์นี้บอกเลยสนุกมากนะ หาห้องไวมาก ดูดิ เพิ่งกดเมื่อกี้ เจอห้องแล้ว เจอห้องโคตรเร็ว อ่า มาแล้ว ผมได้เป็นผู้ต่อต้านว่ะ คือมันจะมีสองฝั่งนะครับ นักล่าก็คือคนหานั่นแหละ ผู้ต่อต้านก็เป็นคนแอบนะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น skill นะครับ skill ผมก็เอามาตามนี้แหละนะ ตัวที่ใช้ก็เป็นเสี่ยวนะครับ เพราะมีห้าดาวตัวเดียวนะ <laughs> เฮอหน่อย เฮอหน่อย เพิ่งเล่น เออ ไปไปไป เริ่มกับด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาคนแอบครับ ไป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  คือเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีซอกอะไรให้แอบอีกนะ เออ ไม่ก็กวนตีนเนี่ย แต่ตรงผมว่าไม่ไม่ค่อยมีอะไรมั้ง ดูที่เราแอบเป็นอะไรได้บ้าง กด E นะครับ เป็น เป็นไอเทม เป็นโอ่ง เป็นอะไรหรอ เอ๊ะ มาแล้วเป็นอันเล็กๆได้แน่ ตรงไหนดีวะ ด้านบนรอก่อน สิบสองวิครับ เป็นถังปีนได้ด้วย โคตรเฟี้ยว เอ่อ ไปตรงไหนดีวะชิบหายแล้วมันจะมาแล้วไง อ่าตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน เนียนเนียนใช่ผมเนียน ด้านบนซ้ายนะครับจะขึ้นเป็นอ่าเป็นนักล่าเนาะผู้ล่าเอ้าโดนไปหนึ่งนั่นไงนั่นไงคือคนล่าเนี่ยจะมี skill นะครับ มี skill เหมือนเราเหมือนกันก็แล้วแต่เขาจะเลือกมาเนาะส่วน skill จับเนี่ยจะเป็นวงนะครับพอกดแล้วมันจะจับ คนที่แอบอยู่ในวงคนที่แอบนะครับเนี่ยพอโดนวงเราก็ โดนจับเรียบร้อยนะตอนนี้ยังหาไม่เจอยังยังเนียนอยู่ เดี๋ยวถ้าเขารู้เนี่ยก็น่าจะล่องหนได้นะมี skill คลิกซ้ายอยู่ เป็นแมวแมวแอบอยู่ในกล่อง ชอบดีไซน์นะเกมนี้น่ารักดี เอ้า เฮ้ยเร็วจังอ่ะ ไม่ทันเห็นเลย สี่สิบหกวิ โอ้โหสภาพโดนจับคนที่สองแป๊บเดียวเอง <laughs> ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ไม่ทันเห็นเลยนะ ได้คอยมาด้วยนะแต่ว่าก็มันไม่นับนะครับ คือได้เฉยๆอ่ะ จริงๆก็นับเป็นศูนย์เพราะว่าตันแล้วนะครับ เร็วเกินเร็วเกิน หรือผมแอบแอบโง่วะโอ้โหเขาก็จบเร็วเกินสี่สิบหกวิ ไปกดอีกดีกว่า เดียวมันจะไปสนุกอะไร มา แอบไหนดีแอบไหนดีแอบไหนดีเฮ้ย เราเป็นอะไรได้บ้างอะ เป็นกล่องเป็น เป็นอะไรดีวะ เอ่อ แอบด้านบนดีกว่า น่าจะเนียนหรือเปล่าวะ เฮ้ยเขาเห็นดี โดนเปล่าวะเฮ้ยเป็นกล่องไงตั้งบนนี้ เป็นกล่องดีเปล่าวะ เฮ้ยไอเหมือนเหมือนเหมือนฝั่งนู้นดีกว่าเออนั่นไงนั่นไงเหมือนเหมือนฝั่งนู้นทุกคนนะนะที่เป็น ตัวโดนยิงนะครับ เขาเรียกอะไรอะหุ่นหุ่นฝึกยิงเหรอหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมาเลี้ยวมาเลี้ยวนั่นไง เดียวนะเฮ้ยเนียนเนียนเนียนอยู่ เนียนอยู่เฮ้ยเชียอะไรไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังยังเขาขึ้นมายากอยู่นะเขาต้องไปขึ้นฝั่งนู้นอะต้องต้องดูรอบๆเผื่อหนีได้ killer อยู่ไกลอยู่นะเฮ้ยนู่นไงปีนอยู่ปีนอยู่ ปีนเป็นลิงเลยนั่นไงนั่นไง เอ้ยกำลังสังเกตการเฮ้ยลุ้นว่ะไหนเลี้ยวไหนเลี้ยว เฮ้ยโอ้ยอยู่ข้างบน ชิบหายแล้วก็เช็คบนหลังคาได้เลยว่ะ เดี๋ยวขึ้นมาผมหนีแล้วกัน มาเลี้ยววนมาเลี้ยววนกลับมาหนึ่งรอบเฮ้ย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 ยังไม่มีใครโดนเจอนะตอนเนี้ย เฮ้ย ไปแล้ว หายตัว เห็นปะเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไปทางนู้นเฮ้ย อะไรกันแน่ไปทางไหนจะได้หนีถูก เฮ้ย เห็นมั้ยน่ะ เห็นผมมั้ยน่ะ เฮ้ย มางี้เหรอ เชียร์อะไรไงเชียร์อะไรไง ถัง เฮ้ย อย่าขยับเฮ้ย favor ครับทุกคน ไปละ ใครเก็บ เฮ้ย เชียร์อะไรไง เขาเก็บแน่ถ้าเก็บอือหือ นั่นไงนักล่าได้แล้วจะกดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีเท่านั้นยังหาใครไม่เจอเลย เฮ้ยดีมากเขายังไม่ใช้ skill นะ อยู่ข้างหลังนู่นเลยว่ะเฮ้ยอยู่บนหลังคาแก้ว อ้าว ทุกขังอ๋อเป็น skill ครับ skill favor นั่นแหละที่เก็บมา เฮ้ยถังยังเนียนอยู่สามสิบวิชิบหายแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยเราเราเรายังมีร่องหนอยู่นะ เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยโอเค เฮ้ยเข้าไปฝั่งนู้นครับดีมากดีมาก โอ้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 สิบแปดวิเองผมวิ่งหนีดีกว่าวะ เฮ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้วหกวิหกวิเองไปไม่ทันหรอก <laughs> เรียบร้อยเอ้ยชนะว่ะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โดนจับไปคนหนึ่งนะครับ โอเค ยังรอดยังรอด <laughs> ก็ลุ้นเกินโอ้ในสี่ร้อยหกสิบแต้มอ่ะโคตรเยอะอ่ะเสียดายไม่ได้ มาเฮ้ยเป็นนักล่าโอ้โหแมปนี้ด้วยผมยิ่งตาถั่วอยู่ชิบหายแล้ว โอเคนักล่าก็อยู่ในวงนี้นะครับ สภาพคือแม่งเป็นวงเล็กๆเดี๋ยวรอ คนแอบแอบก่อนแล้วกันนะ มา หนึ่งวิสามสองหนึ่ง let's go อยู่ไหนกันว่า ผมกด skill แรกก่อนแล้วกัน skill หาคนนะครับ เอ๊ะมันมันจะขึ้นรอยเท้าอย่างนี้เฮ้ยแสดงว่าอยู่แถวนี้แน่นอน คุณรายการเยอะอย่างนี้ เฮ้ย ตัวปลอมเหรอ ตัวปลอมเหรอวะเมื่อกี้ อืมโดดแล้วหนึ่งไม่เนียนนะ มาไวไปไวว่ะ อยู่ไหนกันวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ด้านบนเปล่าวะ ตรงนี้หรือเปล่า ปาบอ๋อไม่มี เอ่อกดเช็คอีกทีแล้วกันนี่ skill มาละ รอยเท้าไปทางนู้นอย่างเดียวเลยอะ อยู่ไหนวะ แล้วมันปลอมเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยโคลนกับดักอีกแล้วเหรอ เยอะแยะจัด ไม่โดนแฮะ เฮ้ย คุณเรื่องงานมันอยู่กับตรงนี้ด้วยเหรอ เอ้าอยู่กับตรงนี้จริงด้วย คนทำก็อินดี้เนาะ เฮ้ยหาไม่เจอชิบหายแล้ว อาจจะอยู่ตรงนี้เปล่าวะ โอ้โหอยู่กันตรงนี้ อีเทอร์หนึ่งโอเค เมื่อกี้มีตัวปลอมหนึ่งตัวครับ ขาดอีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่ง ไปถ้าอ่านี่ไงแน่นอน เฮ้ยไม่ใช่ตัวปลอมอีกแล้ว เฮ้ยตรงนี้เปล่าวะ ปึ้งไม่ใช่ ไม่โดนตัวปลอมบ่อยมาก เฮ้ยคนเดียวเนี่ยหนึ่งนาทีสี่สิบ หนึ่งนาทีสี่สิบ วางตัวปลอมโคตรเยอะอะ อยู่ในว่า ระหว่างเดินไปก็กดด้วยก็ได้นะคือคูลดาวก็ไม่ได้นานมากนะครับ อยู่ในวะ นี่เปล่าวะ ไม่ใช่หนึ่งนาทีแล้ว ก็อยู่เนี้ย คือมัน limit แค่ตรงนี้อ่ะ อยู่ไหนวะ เก็บ favor แม่งมาของกู กด Q เลยแล้วหาเลยจังหวะเนี้ย แอบตรงนี้ โคตรเนียน โอ้ถ้าคือถ้าไม่เก็บอันนั้นก็คือ <laughs> ผมไม่รู้เลยไม่เห็นอะอยู่ตรงพุ่มไม้ โอ้โห นักล่าได้โคตรเยอะเลยอะ คนแอบชนะยังได้ครึ่งหนึ่งอะสี่ร้อยได้โอ้ได้เยอะจัด โอ้ยเมื่อกี้แบบโคตรเนียนแม่งหาที่แอบกันได้ไงวะช่างสรรหาแต่ละคน <laughs> โหดเหลือเกินหลังๆนี้ก็ไม่อาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงแกนพีชนะครับเนื่องจากเบื่อด้วยแล้วก็ เกมไม่ไม่ค่อยมีอะไรทำนะอาจจะมาเล่นอีกทีตอนแบบอัปเดตใหม่อะไรอย่างนี้นะก็จะมีเกมอื่นมาลงบ้างนะครับเป็นบางเกมเนาะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า